ซื้อน้ำยาล้างจานแบบเติมมา แต่ไม่มีขวดใส่ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็มีไอเดียดีๆมานำเสนอค่ะ นั่นก็คือขวดเครื่องดื่มเรานั่นเองนะคะ จะทำอย่างไรนั้นตามมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะวันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นขวดน้ำส้มธรรมดาตัวนี้นะคะ เราก็ทำการตัดสติกเกอร์ออกก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเจาะฝาด้านบนตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไอเดียที่ง่ายแสนง่ายเลยค่ะ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตะปูนะคะ เจาะจากด้านในค่ะ นี่นะคะ เจาะให้อยู่ตรงกลางด้วยนะคะ แล้วเราก็ใช้ค้อนค่ะตอกลงไปเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็ดันออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ด้านบนก็จะออกมาในลักษณะนี้เลย เสร็จแล้วเราก็เติมตัวน้ำยาล้างจานของเราใส่เข้าไปในขวดได้เลยนะคะ แล้วเราก็เติมลงไปเลย ชนิดถุงนะคะ ก็จะช่วยให้เราประหยัดเงินไปได้เป็น10 บาทเลยนะคะ นี่นะคะ ยังเหลือเก็บไว้ในถุงด้วยนะคะ ประหยัดจริงๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการปิดฝาได้เลยนี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสับสนนะคะ เราก็เขียนใส่เข้าไปที่ขวดด้วยนะคะ ว่าน้ำยาล้างจานค่ะ นี่นะคะเผื่อเด็กๆหยิบไปเล่นนะคะ นี่ค่ะ เด็กอาจจะไม่หยิบไปเล่นแต่ว่าเราอาจจะสับสนเองก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการใช้งานนะคะ เราก็แค่บีบออกไปเท่านั้นเองค่ะ นี่ค่ะวิธีการใช้งานก็ง่ายแสนง่ายเลยนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับที่ง่ายแสนง่าย แถมยังประหยัดเงินด้วยนะคะ แล้วมาดูกันว่าวิดีโอหน้าพี่อ้อมจะมีไอเดียดีๆอะไรมานำเสนอนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ